น้องอุ๋งอิ๋งทุบสถิติการขายบัตรออนไลน์กลุ่มปิดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองเรื่อง เรื่องอะไรบ้าง ทุบสถิติอย่างไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยที่นี่นี่นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาว เกือบแสนแล้วนะครับ อีกนิดเดียว สามพัน นิดๆนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ ที่ติดตามใกล้แล้วคนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยครับ โอ้มึงเพียงสร้างประวัติศาสตร์ให้ลุงหน่อยเออ <laughs> อุ๋งอิ๋งทุบสถิติขายบัตรออนไลน์และขายบัตรกลุ่มปิดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองเรื่อง เรื่องแรก ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามาเล่านิดเล่านิดนึง การไลฟ์ขายบัตรออนไลน์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขายเป็นรายวันเนาะวันละ สี่สิบกว่าบาท ห้าสิบบาท หรือไลฟ์ครั้งหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณเนี้ยแปดสิบแปด หกสิบหก อยู่ประมาณนี้เลยนะครับไลฟ์สดของของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และหลังจากน้องอิงเข้ามาช่วงเดือนแรกต้องบอกเดือนแรก ยอดขายบัตรออนไลน์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่งปรี๊ดนะครับ พุ่งปรี๊ดจากเดิม เคยขายบัตรออนไลน์ในในการที่คนเข้ามาดูต่อวัน ถ้าไม่ใช่วันปิดฤดูกาลหรือเปิดฤดูกาลนะ เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกร้อย คน ห้าถึงหกร้อย คนนะครับ เฉลี่ย หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเริ่มขายบัตรออนไลน์กลุ่มปิด คนเข้ามาดูไลฟ์สดออนไลน์ เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ต่อวัน เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ต่อวัน เฉลี่ยนะเฉลี่ย ถ้าเป็นวันสำคัญสำคัญนะครับ จะพีคไปถึง สามพัน สองถึง สามพัน ต่อวัน น้องทุบสถิติ ขายบัตรออนไลน์ของกลุ่มปิดนะ บัตรออนไลน์กลุ่มปิดของวงสาวน้อยเพชรแพง โดยสิ้นเชิง ยังไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนในวงสาวน้อยเลย มีเหตุการณ์นี้หลังจากที่น้องเข้ามาอยู่วงสาวน้อยนะนี่ข้อที่หนึ่งก็คือ ทุบยอดคนเข้ามาดูกลุ่มปิด จากน้อยเป็นมากแบบ ก้าวกระโดดถ้าช่วงเวลาปิดฤดูกาลนี่ทะลุไปหลักหมื่นในฤดูกาลแรกอะคนดูเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ จากสมัยก่อนปิดฤดูกาลคนดูเป็นหลักพัน ไม่เคยข้ามหลักหมื่น ดูเยอะขนาดไหนก็หลักพัน แต่หลังจาก น้องอิงเข้ามาดู งานใหญ่ๆคนดูหลักหมื่น สุดยอด สถิติที่สองที่น้องอุ๋งอิ๋งทุบให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> ในเรื่อง บัตรกลุ่มปิดออนไลน์คือ การขาย บัตรในราคาที่ สูงขึ้นกว่าเดิม เฉลี่ยต่อวัน วันละ ร้อยกว่าบาทขึ้นไป ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาอยู่นะครับขายบัตรออนไลน์เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่วันละ สี่สิบนิดๆ เดี๋ยวลุงมีหลักฐานด้วย นะเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ดูช่วงท้ายเป็นคลิปพูดชัดๆเลยเมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยชัดๆเลยว่า มันขึ้นมาเยอะมาก ก็คิดดูเอาว่า รายได้จากขายบัตรออนไลน์อะบอสโจเอาไปพัฒนาโดมได้เยอะขนาดไหน ขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ได้มากขึ้นราคาดีขึ้น อดีตขายได้ราคาต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบกว่าบาทนิดๆสามวันสมัยก่อนขายเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตอนหญิงมาอยู่สิบกว่าวันแรกอะขายเก้าสิบเก้าบาท สามวันนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสามวันขาย สอง สามร้อย ยี่สิบเอ็ดบาท ดูดิ วันหนึ่งถ้าวันพีคๆอย่างเช่นวันกฐินบ้านน้องอิงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับถ้าวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันทำบุญบ้านน้องอิงก็จะหนึ่งร้อยสิบเก้าดูดิ มันเพิ่มขึ้นมาแบบ ชั่วโมงเร่งด่วนเลยอะเหมือนกับที่นั่งสำคัญสำคัญฮอตซีทบนเครื่องประมาณนั้นแหละ นี่แหละครับน้องอิงมาเปลี่ยนแปลงมาทุบสถิติให้กับ วงสาวน้อย ในเรื่องขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ได้ราคาดีขึ้นจำนวนคนดูมากขึ้น ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> เอาแถมให้อีกหนึ่งสถิติ ที่น้องอิงมาทุบให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคืองานจ้าง ที่มาจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพง เฉลี่ยต่อปี สองร้อยห้าสิบงาน สามปี สองร้อยห้าสิบ งานนะ เฉลี่ยต่อปีนะ อดีตสูงสุดก็สองร้อยงานก็ถือว่าสุดๆแล้วของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะอดีตนะที่ผ่านมานะณปัจจุบัน งานจ้างเฉลี่ยที่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบงานแล้วจ้างข้ามไปถึงปี เจ็ดสามในวันลอยกระทง ส่วนวันธรรมดาทั่วไปจ้างข้ามไปถึงปี เจ็ดศูนย์ หกเก้าเจ็ดศูนย์ที่มันเต็มๆมานะ ตอนนี้ปีหกแปดอะเต็มไปแล้ว ปีหกเก้าก็ใกล้จะเต็มแล้ว ดูดิ แน่นขนาดนั้น น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาเปลี่ยนแปลงมาทุบสถิติเดิมของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มีสถิติใหม่แบบก้าวกระโดดในทุกๆด้านนี่เล่าแค่สองเรื่องเรื่องบัตรเห็นมีหลักฐานชัดๆเลยเอามาเล่าก่อนว่าเรื่องขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์จากสามวันเก้าสิบเก้าบาทเป็นสามวันสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเฉลี่ยวันละร้อยกว่าบาทเลยนะจากวันละสี่สิบกว่าบาทขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมาเท่ากว่าไม่ธรรมดานะอย่างกับงานวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาวันเดียวคนเข้าไปดู สามพันหนึ่งร้อย คน คนละหนึ่งร้อยสามสิบมาเฉลี่ยที่หนึ่งร้อยสามสิบก็ สี่แสนกว่านะครับวันเดียวไม่เกี่ยวกับวงนะอันเนี้ยเป็นรายได้กลุ่มปิดที่หัวหน้าวงจะได้เอาไปบริหารจัดการ สี่แสน รอบหนึ่งเดือนหนึ่งทำสักสามรอบรอบละสี่แสนเอาเฉลี่ยนะเอารอบละสามแสนเดือนหนึ่งทำสามรอบเดือนละล้านแล้วเฉลี่ยละเดือนละล้านเนาะๆในการไลฟ์สดรอบหนึ่งสามวันรอบหนึ่งห้าวันรอบหนึ่งเก้าวันแล้วแต่บอสจะกำหนดเลยสุดจริงนะครับสุดจริงน้องอิงมาเปลี่ยนได้ขนาดนี้เอาดูคลิปเป็นหลักฐานแจ๋วไหมล่ะนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นที่ทำได้ในชั่วโมงนี้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย